เออข่อยเชียงเจ็ดสี่เนาะพันว่าเขาหาบท่องมาให้เนี่ยว่าเราก็ว่าว่าผู้ดีมันจะออกตัวนี้เราจังว่าอยู่
ค่ะ ค่ะ ผู้ใดฝันหาบทอง
ข่อยนี่แล้วเสียงเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะเอามาเสียงเท่านี้เขา
พ่อนบ่
ค่ะ
หาบมาให้
คนตกน้ำบ่เนาะ
เจ้าของไปรับมาอยู่กกขอไม่หาบมาบอกท่องคือนักแม่มแท้ทีแม่นี่บ่ได้เท่านั้นว่าหาไปหอดเพื่อนเจ้าพุ่นหาบมาหอดพี่น้องหอดโทษหลอดเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ โอ้
หาบไปปงไว้เขาก็เมื่อยบัดตื่นมาเมียผมมาส่วนบัดโอ้ยเลยตื่นบ่ทันได้นับท่องอย่างว่ามีจักแท่งจักแท่ง
ก็สวยหน้าสวยหลังอยู่ดอกเลขก็ได้
แต่ว่าที่แน่ๆได้หาบทอง
เนี่ย หาท่องแล้วเราหามาให้อยู่กกขอเนาะเขาก็ไปรับอย่างก็นักเลยทีแม่นี่ว่าบ่ได้เท่านั้นว่าหาไปให้มันหอดเขาก็หอดพี่เพื่อนข่อยเนี่ย
เต็มกระตาบ่ทองพอ
เต็มหาพุ่นท่องแท่งยังว่าเป็นซอเป็นซอเขากำลังจะนับเพิ่นบ่มาสู้นตื่นสบัดโอ้ย
โอ้คุณแม่แม่ละเมอบ่
เจ้าของเว้าเพิ่นลืมบ่
เบิ่งโทรศัพท์ลงไปแม่ละว่านี่มันจะออกตัวนี้แล้วเราสี่เลขข่อยแม่เอา
ค่ะ
ครับ
เจ็ดสี่ได้เนี่ยเขาว่าเออมันออกตัวนี้ชัดถูแม่มันออกตัวนี้แม่เขาจังว่าอยู่เลย
ครับ
เจ็ดสี่บ่
เออแล้วว่าข่อยก็เลยเอา
แสดงว่าอีพ่อนี่เอาตัวเลขมา
ข่อยข่อยข่อยเสียง
ผ่านมา
เก้าห้าแม่น
อืมจริง
ตรงกับ
ๆ
ตรงก็เลยข่อยออกมาพอดีจัง
อายุเพิ่นแปดสิบเก้า
อายุเพิ่นแปดสิบ
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
อื
ค่ะแม่
ม
เอ้า
แต่ว่างวดนี้นะครับแม่ก็ได้ยินข่าว
หยัง วันนี้พระท่านจังว่าจังไดอยู่
อีหยังก็งวดที่แล้วเขาตัวใดก็แม่
เอ๊ะคือจังว่าคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าในในกอบพ่อ
อุ้ยอัน
ที่ว่า
แล้ว
ฝันว่าเห็นพ่อมาอัน
ค่ะ
เราเราก็เว่าของเราไปไปสื่อแล้วว่าเลขมันจะออกตัวนี้เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ยเราวางกันเนี่ย
เลยจับอันกระแตคือจับหยังมันเขาในมุงก็เลยจับเลขให้เพิ่น
ค่ะ
เดี๋ยวเราฝันยังหัวบ่ฮู้ยังมือเศร้า
บัดบ่ซื้อเอาเลขอายุเล่าเนี่ย
ตัวใดละเลข
ไปซื้อคนไปซื้อเก้าอัน
งวดก่อนเราเว่าแม่นดี
สี่เก้าห้าไปสั่น
อื ม
อายุเราเป็นเก้าสิบเก้าแปดนะ
ฝันแม่นอยู่
<laughs> มันอยู่ซื้อบ่เป็น
แต่บ่ได้เอาโอ้ซื้อบ่เป็นนี่แม่ตีบ่เป็น
จ้า
เอาหมู่บ้านเจ้าก็ยังเว่าอยู่มันตรงกับเลขข่อยเจ็ดสี่แม่นบ่เจ้ายังว่าเลขเลขมันจะออกตัวนี้สี่เจ็ดเนี่ยเจ้ายังว่าอยู่เลย
ตีบ่เป็น ข่อยอยากได้จะถือจะว่าข่อยซื้อบ่ข่อยข่อยบ่มักเลข
ปกติอีแม่หักฝันแม่นบ่พ่อ
ครับ
อันนี้อันนี้ข่อยบ่ฝันเลยช่วงนึง
เออเรา เราเราเว้า
โอ
ว่ะ
ไปซื้อเรา
ช่วง
้
ถือไหม
นึงข่อยบ่ฝันเลย
บ่
ช่วงเอาเอาเก้าสามแหม
แม่นบ่
บ่ฝันเลยข่อยเห็นไก่ข่อยออกมา
ครับ
ค่ะเฮ็ดจะได้แม่เห็นอยู่ไส
ไก่ออกมาอันมันมีสามตัวแหมสามแม่เลยแม่
จ้าแม่
แม่ละสามตัวก็เลยบอกให้ลูกฟังอยู่เอา
อืม
เก้าเก้าสาม
หน่อย
<laughs> เอาแค่นั้นละ
อันเลขสิบ่ออกกันเก้าสามบนเก้าสามบ่น้อยเลขไก่คือออกแบบนี้ข่อยว่า
เต็งก็ มันตรงกับข่อยออกมาเด้อ
ป้า
ซื้อแม่นี่ลูกมันบ่
บ่ห้าเก้าสามมันนี่
ใกล้ออกลูกก็มีเส้นตัวนี้
เออลูกอันออกสามตัวเลยแม่ละสามตัวตัวลงมาเขาก็บ่ได้บอกมันหรอกเขาก็บ่ได้เอาลงมาลงมาเอง
กะ
ลง
กะแม่
แม่ละสามตัวสามตัว
มาเองทั้งสามแม่
ป้าอีแม่ก็
น้อยเลขสิบ่ออกเก้าสามบอกข่อยว่า
นี่แหละนะนางเอกกับลูกสาวนี่แหละนางเอก
มานั่งเอง
ครับ
เออ
โอ้สวัสดีด้วย
ข่อยลูกสาว
ค่ะ
ครับเด้อ
มันบ่ซื้อข่อยก็
ครับ
โอ
ว่าซื้อคือกั้นแต่ว่าคนบ่มักเลข
บ่ แม่เป็นคนที่บ่เล่น
แม่น
แต่ว่าคันเว้าคันฝันนี่ตีคิวเลยแม่นบ่
กันเว้าก็ก็จังชื่อชื่อนี่ล่ะ
อื
หัน
แล้วบ่มักซื้อเลขแล้วว่า
หันบ่
ม
มัก
ซื้อเลข
บ่
แต่ว่าเพิ่นนี่มัก
ครับ
ซื้อบางหันซื้ออยู่บ่ซื้อเก้าสี่พุ่นน่ะ
ซื้ออยู่
ปะ
ฝันว่าผู้หญิงก็เป็นสี่เนาะก็ก็ว่ามันเป็นสี่
ค่ะ แปดเก้าเก้าแปดบ่เอาซ้ำ
อืม
บ่
อืม
นี่ว่าโอ้ยก็ซื้อบ่เป็นว่าซั่นแล้ว
ปกติฝันคิวฝันแม่นแล้วก็จับเลขมาก็ถูกอยู่
แล้วบ่มักซื้อ
ซื้ออยู่เด้แต่
ครับ
แต่ว่าเรามักเว้าไว้ซื้อคือ
ว่าหัด
บัดนี้งวดนี้เด้บัดนี้
คือเราเว้าคือ
พวกนี้บ่ทันได้ว่าจังได
โอ้บ่ทันได้มักบ่
เอ้าก็ได้ยินคุณพ่อว่า
บ่
สะดุ้งเลยเห็นไหมคือจังว่าอีหยังก่อ
เราเว้าแต่อยู่บนนอนแต่เบิ่งโทรศัพท์พุ่นแล้วเราเห็นเลขไปก็บ่ฮู้นำเรา
เว้าว่าจังไดแม่
บ่ทันได้เห็นหยัง
มันสิตรงกับเลขเจ้าน่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ดเขาว่า
อ๋อ
เบิ่ง
แม่น
แม่
โทรศัพท์
บ่แม่
อีแม่
โอ้ยอย่ามันออกอีก
ไปนี่
ลืมบ่แม่นลืมแล้วบ่บัดนี้
กันบ่ว่ามันจะออกอีกกันบ่
เออจะเว้าอยู่เด้
เออเว้าว่าจังไดแม่เว้าให้ฟังแหน่
เออคือเราเว้าได้
บ่ก็ว่าถ้ามันออกอีกตัวนี้บ่สนอกก็ว่าแล้วเว้า
แล้วสี่ใช่เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่แม่นตัวนี้มันจะออกตัวนี้บ่เราว่า
แม่นบ่แม่
เออตอนยามคืนแม่เราเบิ่งโทรศัพท์เราเราสิเบิ่งเลขไผก็บ่ฮู้นำเรา
อ๋อ
ข้อยก็บ่ทัน
อีอีแม่เบิ่ง
โอ้ยฉันทูแล้วว่าออกจากทอดบักเจ็ดสี่เนี่ยเขายังว่าอยู่เลย
อีแม่ก็เลยโสว่าห้อยบ่แม่นมันสิออกตัวนี้บ่ว่าติพ่อ
เออนั่นเด้เราสี่เป็นต้นตัวของข่อยนี่
ตัวใดก็แม่
ข้อยก็บ่ทันรู้จัก
ตัวเราเอาไปซักกันเด้
ก็บ่ทันรู้จัก
ที่เจ้าบอกอีพ่อแม่ตัวใดเกาะ
บ่ได้บอกหยังดอก
เอาบ่บอกนะย่อมขึ้นเจ้าจังว่าตัวใดมันตัวเลขเจ้านี่
นั่น แม่ บ่แม่นเราลืมบ่พ่อ
อา
เออ
วันแม่ละเมอ
เจ้าของเว้าเพิ่นลืมบ่
เบิ่งโทรศัพท์ลองปั่นแม่ละว่านี่นะมันจะออกตัวนี้แล้วว่าเราสี่เลขข่อยแม่เอา
ค่ะ
ครับ
เจ็ดสี่ได้เนี่ยเขาว่า
ครับ
เออมันออกตัวนี้สัตว์แม่มันออกตัวนี้แม่ผัดยังว่าอยู่เลย
เจ็ดสี่บ่
เออแล้วว่าข่อยก็เลยเอ้า
แสดงว่าอีพ่อนี่เอาตัวเลขมา
ข่อยข่อยข่อยเสียงเด้อเออข่อยเสียงเจ็ดสี่เนาะฝันว่าเขาหาบทองมาให้เนี่ยว่าเราก็เว่าว่าผู้ดีมันจะออกตัวนี้เรายังว่าอยู่
ค่ะ ค่ะ ผู้ใดฝันหาบทอง
ข่อยนี่แล้วเสียงเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดจังว่าเอามาเสียงเช่นนี้เขา
พ่อนี่บ่ ครับ
ค่ะ
หาบมาให้
มันคนโตห้ามบ่เนาะ
เจ้าของไปรับมาอยู่กกขอไม่หาบมาบอกทองขึ้นนักแม่มแท้ทีมแม่มนี่บ่ได้เท่านั้นว่าหาบไปฮอดเพื่อนเจ้าพุ่นหาบมาฮอดพี่น้องฮอดโทรโคกหล่อเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ โอ้
หาบไปปงไว้ขอยก็เมื่อยบัดตื่นมาเมียผมมาสู้นบัดโอ้ยเลยตื่นบ่ทันได้นับทองเจ้าว่ามีจักแท่งจักแท่งเนี่ย
มันก็สวยหน้าสวยหลังอยู่ดอกเลขก็ได้
แต่ว่าที่แน่ๆได้หาบทอง
ทอง หาบทองแล้วเราหาบมาให้อยู่กกขอเนาะขอยก็ไปรับว่าอย่างก็นักเลยทีมแม่นี่ว่าบ่ได้เท่านั้นว่าหาบไปให้มันฮอดข่อยก็ฮอดพี่เพื่อนข่อยแม่
เต็มกระตาบ่ทองพอ
เต็มหาบพุ่นท้องแท่งยังว่าเป็นซอเป็นซอเขากำลังสินับเพิ่นบ่มาสู้นตื่นสมบัติโอ้ยว่า
โอ้คุณแม่ <chuckles> คุณแม่แล้วไป
อีแม่เรามาซูน
เสียงเสียงเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ได
ครับ
แต่ว่าก่อนนอนพ่อเอาตัวเลขไปเสี่ยงคือตัวใดแน่
นี่เสียงตัวนี้แหละ เออไปเสียง ฮะ
ตัวใดแน่คะที่เอาไปเสี่ยง
เบิดจุ่มมันแหละซุ่มมันซุ่มมาใหม่นี่แหละเอานอนจังซี่แต่ว่ามันมั่นใจทั้งเจ็ดสี่นี่นะ
โอ้ แต่ว่าตัวมักที่สุดจะเป็นเจ็ดสี่
เออมากที่สุดเจ็ดสี่ แต่ว่าไปเสียงเบิดนั่นแหละ
ตัว อืมอันที่ว่าเสี่ยงหมดพ่อเว้าให้
ไปนอนน่ะ
เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ ตัวใดแน่
ตัวบักอันนี้แหละอันมันก็ห้าห้าแปดเก้าหรือเก้าแปดแปดเก้าบ่
ค่ะ
เออนี่แหละตัวนี้แหละ
เดี๋ยวให้เอฟซีเบิ่ง
คอยคอยเสียงเบิดจุ่มเลยคอยนอน
มันก็เลยรู้จักทุกงวด
เสียงมือเดียวพ่อได้บ่เสียงหลายมือ
ครับ
นั่นแหละ
มันก็บ่ทันได้ใกล้สิฮอดเลย
ตัวใดแม่นตัวนี้จะบอกพ่อ
นี่นี่แหละห้าแปดเก้านี่แหละนี่คอยเสียงตัวนี้กับตัวนี้สองตัวนี่แม่เจ็ดสี่กับห้าแปดเก้า
ครับ
โอ้เจ็ดสี่แล้วก็ห้าแปดเก้าพ่อ
อืมคอยนอนหมุนเออหมุนหัว นี่แหละ
แสดงว่าแม่ละเมอบ่เมื่อคืนเนี่ยพ่อได้ยิน
ว่า พ่อได้เลขมาแล้ว พ่อสิเอาไปเสี่ยงทุกครั้งบ่
มวยเราเราลุกขึ้นมาเราเบิ่งโทรศัพท์เราแม่เราเราจะเห็นเลขในโทรศัพท์ยังไงเราบ่ฮู้นี่แหละมันจะออกตัวนี้แล้วเพราะว่าตัวได้เยกบานนี่ความหมายเบิ่ง
อืม ค่ะ
อ้าวคุณแม่จำบ่ได้อีก
สี่เจ็ดสี่มันแม่นบ่ว่า
<laughs>
โอ้ยข้อยก็จื้อบ่ได้แล้ว
ค่ะ
บ่ครับแล้วงั้นคุณพ่อจังว่า
เราสิฝันเราสิฝันนี่แหละ
ครับสงสัยเพิ่นฝัน
อีแม่เราบ่ค่อยมักเลขพี่น้อง
นี่นี่ซื้อมาที่แรกก็ถือนี่เราซื้อได้นี่
ครับ
บ่
ได้เออนี่เราเราถือจากบาทบุแปดหา
อืมทะเบียนรถนี่นะ
โอ
เลข
ทะเบียนซื้อมา
้
มันออกอัน
สี่ตัวใดออกตัวนั้น มาสี่เอาไม่ไม่มาสี่ดูนั่นน่ะ
ก็บ่ทันรู้จักดอก
แม่
อันอันมักลูกน้องมันมาน่ะลูกน้องนั่น
ครับ ครับ
ลูกน้องอันมาลำข่อยนั่นแหม่อันมาอันมันชื่อโองเนาะลูกน้องก็คนบ่เต็มบันไดเนาะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
อันไปลำขอเขาโองเลขออกตัวไหนโองควันนี่นี่เลยแม่ก็ซื้อเอาเลยแม่นี่เลยแม่ของรถเก่านี่เลยแม่เพิ่นว่าเพิ่นว่า
ค่ะ ได้ก็แม่ได้เอาแม่ซี่ไหมก็ดู
มันเออมันก็ออกดีเออออกดีแหละ
นี่เลยแม่เพิ่นว่าอันบักโองมันมันตะโลนแล้วละเว้าเรื่องนั่น
อืม ครับ
แต่มันออกสิบสี่จะกินบ่
ตัวนี้ได้พี่น้องเลย
เออ อันโอง
แต่ว่ากะ มีคือกันได้งวดนี่
เลขออกตัวไหนโองนี่เลยแม่
อีพ่อ
มีสีเออมีสีกัน
รถเจ้านี่เลยเพิ่นว่าซี่จังซี่ล่ะ
ครับ
แม่ซี่ให้ไหมแน่เดี๋ยวจะได้เทียบกับตัวนี้แม่บอมันมันตรงกันกับเลขที่พ่อ
โอ้ ย
โอ้ยเนาะห้าแปดแปด
ให้มาแม่
ไหน
ห้าเนาะโอ้คือมา
นี่แล้ว
แปดห้าศูนย์ก็มี
เลขอันเบอร์โทรอีพ่อก็แปดหาอีกเข้าเจ้าให้มากก็มีแปดหาอีกเนาะพ่อเนาะ
อืมโอ้
หันเห็นบ่พี่น้อง
แม่นเขา
ก็แสดงว่าเมื่อคืนแม่ละเมอเด้นะ
ข่อยก็บ่ฮู้จังไดล่ะ
แม่พ่อเพิ่นได้ยิน
เราลุกมาแล้วเออลุกมาแล้วเราเบิ่งโทรศัพท์เลขมันอยู่ตัวนี้ตัวใดเขาว่าเถียงกัน
อืมครับ
ซี่ซี่ใช้ในของคอยเสียงไหม
ครับ
นี่สิบสี่นี่มันจะออกตัวนี้โอ้ยออกสะถูออกเนี่ยแม่เราว่าออก
ค่ะ
เจ็ดสี่น่ะ
อีหลีแม่เราว่าเออเจ็ดสี่น่ะเราว่า
ครับ
สะถูมันออกอีหลีแม่เราว่าบานมือมือก้อนข่อยฝันว่าไฟใหม่ทะเบียนตัวนี้แต่แต่ว่าหลาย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 งวดแล้ว
แล้ว ครับ
มันมาออกตัวนี้นี่แปดห้านี่โอ้ยแต่
ตัวนี้ไหมพ่อ
ครับ
แต่หลายงวดได้ไหมออกปืนแต่หึงนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
จ้าพ่อ
อืม
ฝันว่าไฟใหม่ทะเบียนมัน
อ่าพี่น้องก็เป็นความคุณพ่อกับฝันได้เลขมาแล้วก็ยังมาฝันอีก
เออเออ ชีวิตข่อยเลยไปล่ำนี่ก็ได้ปักนี่แหละ
ครับ
ได้รถอ่ะ
ได้รถคันใหญ่แท้พ่อ
เออ
ป้าที่พ่อคือเก่งแท้ไปร่ำหอดต่างประเทศนะคะ
โอ้แสดงว่าแม่นี่ละเมอเด้อันเนี่ย
เราเราสินวดเราสิ
ท่านผู้ชม
ครับ
แม่เราเอา
อืม
เราก็มักเลขอยู่หรอกแต่ว่าเราบ่มักซื้อ
เราบ่ฮู้เจ้า
เราซื้อบ่หลาย
เราบ่ฮู้เมื่อเจ้าของได้นี่
แล้วบ่ฮู้โต
เออบ่ของมือของเรา มันคือนอนนำกันอยู่
บ่ฮู้เมื่อแต่ว่า
ฝันว่าเขาข่อยหาบท้องมาแล้วเราบ่เตะข่อยยังได้โว้ยข่อยก็ตื่นซะสงสัยเราสิผิดกับข่อยลิงได้บ่ฟันเตะแม่ตื่นมาก็ลังบ่ทึกกำลังสินับเลยนับท้องแท่งเด้
ค่ะ
ครับ
นี่แหละอยู่เมืองนาบ้านกูจะปล่อยซะเนาะคือหลายเขาไปปาดคอกูบ่เนาะบ้านคือในใจ
หาบมาเป็นหาบ
หาบเลยแล้วเพิ่นนั่นหาบมาไว้นั้น
ค่ะ
มาเอามาเอาเหงาเหงาเหงเอกว่ามาเอาท้องนี่หาบมาให้แล้วเราว่าผู้เฒ่าแม่ไปหาบต่อลงมาว่าสิเทแม่ลงอะไรมันหนักแข้งบ่ได้เอาหาบไปฮอดพุ่นหาบมาฮอดพี่บัดอุตสาหเอา
พ่อ ค่ะ ฝันแม่นอยู่ได้โนวาเนาะ
แต่แต่ก่อนอยู่กับเบมีเด้ตอนตอนไปบอกเลขเขาเลยมาฝันว่าได้ทองคำเต็มข้อหนึ่งขั้นมือบาทเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ย่ำมือแรกมาเลขถือเบิดออกมามันขั้นมือเขาเอาเงินมาให้บาทเออมือเศร้า
<laughs> ครับ
บ่พ่อ
นี่ขั้นมือเด้
ห้อย
จะว่าจะเอาเงินให้เด็ก
งวดวังหันขั้นบ่
ฮะ
งวดวังหันขั้นบ่
คันขั้นมือได้เงินหล่นนี่ถามเราไว้ค่อยๆขั้นมือแล้วว่า
บ่
แล้วว่างวดนี้ขั้นอยู่แม่นบ่ครับงวดนี้
เจ้าจะได้เงิน ขั้นขั้นอยู่
นั่น
งวดนี้ก็ขั้นคือเก่าพี่น้อง
อย่าลืมเด้อครับเด้อคุณพ่อว่า
ห้อยผู้ ผู้เขาเห็นเขาก็มั่นใจของเขาเนาะ
ค่ะพ่อ
เจ้านี่สิได้บุญพ่อไปแบบนี้ได้บุญแน่เขาว่าพวกเขาเห็นเขาว่า
ค่ะ
พ่อไปปล่อยให้หมดเลยเขาให้ก็เอาเขาไม่ให้ก็ไม่ต้องเอา
อืม
ครับ
เขาว่า
เอาเอฟซีฟังเด้อ
เขาให้กูคนอยู่หรอก
ครับ
คุณพ่อเพิ่นก็แบ่งให้ด้วยใจเมตตานะคะ เพิ่นก็ว่าเออเฮ็ดบารมีนี่แหละเนาะพ่อเนาะ ให้ เอฟ ซี ที่เห็นกะคันไผมีโชคลาภก็อย่าลืมพี่น้องค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ให้ด้วยใจคุณพ่อบ่สามารถที่จะซื้อได้ แต่ว่าคันเอฟ
ซื้อซื้อซื้อบ่ได้
ซีซื้อก็ให้เอฟ
ครับ
ซี ทำบุญนำพ่อได้นะคะท่านผู้ชม
คนบอกคนบ่ให้ซื้อเนาะพ่อเนาะ
เออมวยซื้อได้
ครับอืมครับ
ซื้อบ่ได้เจ็ดงวดเจ็ดงวดพุ่นแหละ
ยังสงสัยไปถาม
นี่ก็หา
ให้จังงวดก็ทั้งหมด
คุณแม่ใหม่ก่อน
ฮะ
ให้จัง
เสียเจ็ดงวดเออยังอีกสองสองงวดนี่แหละ
ให้ไปแล้วห้างวด
เออห้างวด
เหลืออีกสองงวด
สองงวด
โอ้ แสดงว่าคุณแม่ละเมอ
สรุปตัวเลขที่ให้ก็คือจะเป็น
เราเคยเคยฝันแล้วก็ฝันแม่นอยู่แต่ว่าเราละเมอแล้วเถื่อเราเราเว่าไปของเรา
ค่ะ ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
เออนี่แหละตัวนี้แหละ
ห้าแปดเก้า
ครับ
แปดห้าศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็ห้าสองสี่นะคะท่านผู้ชมอ่ะ นี่เด้อนี่เด้อตัวเลขพี่น้อง
เจ้าก็ยังว่าอยู่สัตถุแม่ให้ให้มันออกอีหลีแม่ตัวนี้เจ้าจังว่าอยู่ข่อยว่าเจ็ดสี่ได้เลยข่อยก็ว่าเจ็ดสี่เจ็ดสี่เนาะ
ค่ะ
เออออกตัวนี้แหละเราว่าเราว่าออกตัวนี้แหละเราว่าซั่นนี้
ครับ
ค่ะ
เราว่าก็ปากเราเลย
โอ้แสดง
แต่ว่า
อ่ะ
ว่าคุณแม่ละเมอพอได้ยิน
อืมแต่ว่าแต่ว่าเราก็เราก็เว้าแม่นของเราอยู่
โอ้ยข่อยเสียใจแต่
แต่ว่า
ค่ะ
ว่าอันบ่ได้ฝันหรอกอัน
ข่อยฝันแม่นอีหลี
ค่ะ
นี้มันก็เสียใจ
ไก่
อืม
มันเด็กอืมมันเด็ก
นี่บ่ครับ
อีพ่อก็ฝันแม่นอีแม่ก็ฝันแม่น
เออฝันแม่นไปนอนน้ำยาคู่อยู่อยู่มุกดาหารกัน
บ่ได้ฝันหรอกอันนี้มันตีเอาเอง
ฝัน ฝันว่าเขาหาบเงินมาให้กัน
เก้าสามนี่บ่แม่
ขี่รถมาบ่ได้เงินเฮียบัดโอ้ยได้
เออเอาบ่หันเอางวดมัน
ค่ะ
ได้เงินเฮียในหนทาง
ค่ะ
ห้าร้อย
มันบ่หันก็ตีบ่เป็น
อืม
บ่ให้หมู่ฟังอยู่บ่ให้ลูกฟังอยู่ฝันว่าพ่อใหญ่อัน
ลูกจะว่ามักซื้ออยู่นี่อี
พอจับอัน
อีนี่ก็มักซื้อ
เพิ่นก็มักเสียงคือกันบ่พ่อ
กระแตกระต้อนมันเขาแล่นในมุง
อ่านี่มักซื้ออยู่นี่
เอาพ่อใหญ่เอาพ่อว่าซั่นเจ้าเนี่ยว่าซั่นเขาว่าแล้วก็จับบ่ลงไปก็สะดือเลยแหม
อ่าตัวเลขตามนี้เด้อพี่น้องเบอร์โทร
ข่อยได้เลขมาแล้วก็ฝันเห็นพอ
บ้านนี้
ก็ตามนี้นะคะ
เราพอเราก็เก้าสิบแปด
โอ้ยบ่ได้อืมคือได้บ่ว่าอายุหวานกูคือบ่
ค่ะ
อายุเรา
ซื้ออายุเราบ่ว่า
อืม
เกิดสิฮอดร้อย
อายุจังไดกูคือจังอัน
แม่นบ่พ่อ
เออ
ฝันว่า
อืม
เราเราบ่จักว่าอายุพ่อเฒ่าอันบ่จักว่าอายุพ่อเราจักปีขอยว่าอายุเราเก้าสิบแปดข่อยได้เลขมานี่เด้อัน
จับมันนี่แล้วว่าซั่นบ่ว่า โอ้ย ออกแปดเก้าเก้า
ตรงกันเลยแมันบ่
เออห้า
นั่นแหละออกแปดเก้าอายุเรา
ห้าห้าแปดเก้าเก้าแปดนี่เด้ข่อยว่าโอ้ยมันสิออกตัว
อายุเรา
เราฝันแม่นอยู่แต่เราบ่ค่อยมักเลขเรา
นี้บ่เพิ่นว่าบ่ เออเราบ่ค่อยมัก
บ่มักเลยขอบ่เคย
ก็เลยบ่อันนี้
เราซื้ออยู่บ่เกินสิบบาท
ซื้อ
ค่ะ
ยี่สิบบาทดอก
ซื้อหันก็เศร้าบาทบ่
<laughs> ค่ะ
สรุปแล้วเลขน้ำมือของคุณแม่ก็ก็คือเจ็ดสี่เนาะครับเนาะ
เออเจ็ดสี่นี่แหละเราเราว่ามันออกตัวนี้เราสี่เพิ่นนี่แต่ว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ตื่นมาเราเบิ่งโทรศัพท์เราเบิ่งเลขนำไผโทรศัพท์นี่ว่า
ฟังมึงหั่นละฮะมึง
อ่าลองเบิงลอง
เรา
เผื่อมีโชคเนาะแม่เนาะ
เบิงพี่น้องนะคะ
ลองเบิ่งหั่นละ